ไม่ใช่แฟนเก่าไอ้หน่วยปะวะ หน่วยอะแม่ดาดี โอ้ไหนรู้ไม่มี
ครับ
ลุงดูดิเต็มคุกเลยอ่ะ
เป็น10เลย
ตีบัฟมันดิบัฟมันดิบัฟมันดิ
น้องๆเรียกผู้ให้คนเราอ่ะ
ฮะฮะ
เองแค่เดินบาดพี่
อะไรนะ
เองแค่คานก็พอคานแบบลิ้นติดพื้นอ่ะ
ฮะ
ติดพื้นเลียลิ้นอ่ะแล้วก็มาเลียรองเท้าพี่อ่ะ
ฮะ
โอเคไหม
ฮะ
อันนี้แก่แล้วเหรอ
ฮะ
โอ้ดูดิ
ฮะ
เออแล้วเหรออันนี้เออแล้วเหรอ
ฮะ
คุณเออแล้วเหรอเนี่ย
คุยกับใครกันเนี่ยอ๋อเหรออ๋อเหรอฮะ
เออแล้วเหรอเนี่ยโดนตีตลอดเลยโดนเออไปแล้วเหรอเนี่ยโอ้หน้าตา
อ๋อเหรอปองปอง
แล้วเนี่ยเออโอ้
ปอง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 อ๋อเหรอปองปอง
ปล่อยให้สันปล่อยให้สันปล่อยให้สัน
ไอ้ดำไปเรียกหมอมาชุบหน่อยดิ
น้องๆนะไม่เป็นไรกลับตัวกลับใจกันนะโห
อาตี
ไปเรียกให้หน่อยดิไปเรียกให้หน่อยไปเรียกหมอหน่อย
โอ้แต่ละคนดูดิ หนักไปหมดละ
หนักแล้วหนักแล้ว
ไม่เห็นไม่เห็น
ไปก็ได้นะยุบไปก็ได้จริงๆอ่ะ
อ๋อยุบหมายถึงยุบสภา
อ๋อดิโอ้โห
ยุบแก
ตรงนี้คือแยกก็คือแบบแตกคอเองก็ได้นะคือในเมื่อยอมโดนลากไม่ได้อ่ะ พี่ว่าเองไม่ไหวหรอกจริงๆ
อาตีมองเห็นศพป่ะ
นี่เหลือเห็นนะเห็นนะ
ทำไมหมอไม่เห็นอ่ะหมอไม่เห็นคนเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรเราศพพวกนี้เป็นผีเร่ร่อนน่ะผีเร่ร่อนมองไม่เห็นอยู่แล้ว
ผู้หญิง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 
เป็นผีอาฆาตแค้นด้วยนะหมอเข้าไปลองหมอโดนนะโดนสิงนะ ผีอาฆาตแค้นนะ
สิงนี่เบียร์ปะ
สิงใกล้ๆยุทธยาอะไรอ่ะ
น้องไม่เห็นเคสอ่ะ
อะไรอ่ะ เอาอย่างงี้ขอแค่รถคันเดียวแล้วก็ไม่ยอมโดนล้านมันเดินผ่านพี่เองแค่ก้มอ่ะแค่ก้มแค่ก้มน่ะก้มผ่านแค่เนี้ย ไอ้แค่ก้มผ่านไม่เป็นไรหรอกอย่าคิดมากเลยศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้นะ แต่รถกินได้อร่อยด้วย
รถอะไรอ่ะ
รถจีครับ
สองไง
ไม่มี
หมอเนี่ยอยู่ตรงตีนผมเนี่ยเห็นปะ
เขาบอกลูกพี่เองนะบอกยอมเถอะนะยังไงก็สู้ไม่ไหวหรอก รัศมีมันคนละชั้นกันเลยอ่ะ
นั้นก็ไม่รู้
ไม่ถึงชั้นหนึ่งชั้นสองนั่นแหละ
มันมีอะไร
แล้วสัมภเวสีเนี่ยดู
ทำไมเขาถึงเข้าตู้ปลา
แล้วพี่เอามาบีวิญญาณละก็ดีโอ้โห
ขออนุญาตใส่บินครับคุณผู้หญิง
มาเถอะลุง พอเอาเขาหอมปากหอมคอก็พอกัน
ว่างๆแวะมาเยี่ยมได้นะถ้าคิดถึงกันก็แวะมาเยี่ยมได้นะ เหงาน่ะ
อยู่อีกนานเลยนะอยู่ไปเถอะนะอยู่จนลากงอกอ่ะ
มาเยี่ยมด้วยนะในคุกใหญ่น่ะ
ออกไปก็เข้ามาอีก
ติดมันติดนานไหมวะมันติดนานไหม
ผมไม่รู้ว่า
ให้ลุงคือตอนแรก
คันเขียวสองคนนั้นมันใช่หรือเปล่าแต่รถมันใช่เมื่อเช้ามันไอ้คันนี้ที่มันอุ้มผม
คือมันติดเรื่องอะไร
รถสองคน
โดนอุ้มด้วยเหรอ
ใช่โดนอุ้มไปโยนน้ำเมื่อเช้า
หมอเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดกระจกหน่อยฟัน
แล้วมันติดนานไหม เฮ้ยมันเริ่มหายไปแล้วปะ
ติดชั่วโมง หรือครึ่งชั่วโมงนะครับลุง ทะเลาะวิวาท
ไอ้ตอนแรกมันออกไปเยอะเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ออกอันเนี้ยมันน่าจะสลบน่าจะพุ่งเข้าตู้ปลาเลยเรานึกว่ามันออกไง
เออ
จริงน่าจะสลบแล้ว
กลุ่มเรือง
เลย
ไอ้กลุ่มเรืองงามมีออกไปมากแล้วไง
ก็บางคนสลบแล้วก็นอนเนี่ยบางคนสลบแล้วหายไปเลย
เดี๋ยวจะอาบน้ำค่ะเดี๋ยวไปทำ
ขอเสียงแม็กกี้หน่อยก็เฮียแล้วครับ
แจ็คกี้เมื่อกี้มันแจ็คกี้
ใช่เหรอ
ได้อยู่
ใช่อยู่
ตะกี้นี่เหรอ
มันแหละคือผมบวกกับตำรวจกันแหละมันยิงไม่โดน
ว่าไงเต๋อ
สาว
ลุงอยู่ไหนครับ
อยู่กระลาด
โอเคครับ
มันเมาหมัด
อยู่กระลาดอยู่กระลาดอยู่กระลาด
โอเคครับ
พูดถึงถ้าลูกซองโดนรัวๆนี่มันก็ยิงไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
แต่เมื่อกี้มันโดนรัวเลยนะ
มันตบ
ยิงไม่ได้
ตบโคตรแรง
แต่มันเหมือนมันตบไม่เป็นอ่ะ จนตายอ่ะ
สัตว์เลย
เจอบัฟมึนไปหมดอ่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวรถอีกคันหนึ่งก่อน ไอเด็กเวนนี่ ต้องไปพาวต้องไปพาว
มิโก้
แสบสุดๆแสบมากนรกส่งมาเกิด แสบจริงๆแสบเลยอ่ะ เราตีกันแทบตายไอสัตว์ ต้องตามหาตัวบิ๊กมัมบ้างแล้วว่ะ ไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันจะมารอบกับกัดเราทีหลังอะเดบิ๊กมัมอะ สูงขนาดนั้นเลยเหรอวะ ขึ้นมาแจ็ค
ขาหักครับ
เรื่องของมึง ขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ว่าแม่ดาดี
อดีตก็คือปัจจุบันนะ
ผัดกันขึ้นเฮ้ยมึงขึ้น4-4อ่ะ ใช่ปะ ใช่เปล่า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 คันนี้เนี่ย
หมอครับ
มึงเป็นไรมิงโก้คอมึงอ่ะ
เล่นยิมนาสติกเยอะไปน่ะโทษทีนะ
เหมือนตอนนี้เราล่าผีอ่ะ
อยู่ตู้หมดเลยลุงตู้ปลา
แม่พวกบิ๊กมัมอ่ะ
นี่มันก็ใส่สีเทานะใส่สีเทา
เห็นอยู่บนรถ4ประตูครับ4คน
ที่ไหนทำงาน
น่าจะทำงานอยู่ครับ
งั้นล่อเลย
เดี๋ยวผมขอหาหมอ
จัดให้อาหารปลาไหมไอ้เหี้ย สัตว์ปิตากุล่าไหม
ทำงานอะไรเขาทำงานอะไร
เขาวนกระเช้าอะครับ
กระเช้าคืองานที่อะไรวะเฮ้ยนั่นปะ ใช่ปะแจ๊ค
มีสิทธิ์ครับ
มึงรู้ได้ไง
เพราะเขารถแดงครับที่สุดแดง
รถแดง
เออตามหาบิ๊กมัมต่อเลยเล่นบิ๊กมัมต่อ กระเช้าต้องวนยังไงแจ็ค
สับปะรดกับกล้วยครับ
กล้วยข้างบนใช่ไหม
ใช่ครับอยู่ใกล้สับปะรดครับ
เออกูว่าสักพักหนึ่งรวมกันแน่วะ
มีสิทธิ์ครับ
ถ้ารวมเข้ารวมกันกี่คนวะ
บิ๊กมัมก็10บวกอยู่นะครับ
10บวกกับบังอีก20ก็เป็น30สุดแดง20ก็เป็น50
50
เรากี่คน
แก๊งตีนหมีอีกแก๊งตีนหมีอีก10
ตีนหมีคือใครวะกูไม่เคยเห็นเลยตีนหมี
ซุ่มครับซุ่มอยู่ครับ
ซุ่มอยู่เหรอมึงเจอตอนช่วงเวลาไหน
ช่วงเช้าครับ
โอ้โหเหี้ย
เช้าตู่เลยครับลุงตีห้าถึง7 โมง
เยอะปะ
พอได้ครับ ช่วงคน
อีก10 60
ครึ่งประเทศแล้ว
ขอบคุณบินด้วยนะครับขอบคุณวิทย์ด้วยนะครับผมวิทย์ขอบคุณมากนะครับ8 เดือนแล้ววิทย์ ตำรวจอีกเท่าไหร่ ตำรวจอีก
10 10เลยนะ
10 70หมออีก10
แก๊งเราแล้วครับ
หมออีก10
โอเคก็พอดีทั้งเมืองพอดี
10 เมตร90
70
ไม่มีแก๊งหนึ่งชื่อวิบวับครับแต่ว่ายังไม่เจอ
เยอะเหรอ
ยี่ครับ
แล้วก็ลืมบอกนะครับวันพรุ่งนี้
เขาไม่ได้ใส่ชุดแก๊งเขาใส่ชุดปกติเหมือนมาคนเดียวครับ
วันพรุ่งนี้สอบ whitelist นะครับ whitelist ตำรวจหมอ อะไรก็ได้ครับแก๊ง whitelist แก๊งบ่าย 2ขึ้นไปนะครับบ่าย 2ถึง8โมงเช้านะครับพรุ่งนี้สอบ whitelist นะ พรุ่งนี้บ่าย 2ถึง8โมงเช้านะครับ พรุ่งนี้สอบ whitelist 8โมงเช้าเอ้ยบ่าย 2ถึง8โมงเช้า เฮ้ยบ่าย 2ถึง2ทุ่ม
บ่าย 2 2 ทุ่ม
บ่าย 2ถึง2ทุ่ม
ตั้งแต่เดี๋ยวเราตื่นมาเดี๋ยวเรามาช่วย
โอ้ย
ต่อใจ
เอาลูกต่อใจ
เอาคำมึงอะทิ้งไว้ข้างถนน แปะไว้
หน่วยเอาแบดอะดี หน่วยอาแซดอะดี
บ่าย 2ถึง2ทุ่มครับไม่บ่าย 2ถึง2ทุ่ม
อ๋อ
ตื่นน้อยแต่ตื่นนะ
ไว้รีประชาชนอะไรได้หมดเลยมาได้หมดเลยครับตำรวจหมออะไรมาได้หมดเลยใครจะมาสอบมาได้หมดเลยครับ ใครอยากเล่นแบบไหนมาได้หมดเลย บ่าย 2ถึง2ทุ่มนะวันพรุ่งนี้นะครับเข้ามารอเลยเข้ามาก่อนได้สอบก่อนนะเสร็จก่อนนะครับ จะเปิดห้องไว้ประมาณสักเที่ยง มาก่อนได้ก่อน ไม่รู้คนไม่ไวริแก๊งไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีคนมาแล้ว แต่แค่นี้ก็เยอะแล้วในประเทศอ่ะแต่ถ้ามาอีกก็ได้เดี๋ยวจะเปิด128คนครับ เดี๋ยวจะเปิด128คน ไม่ใช่แฟนเก่าอีกหน่วยปะวะ
หน่วยเอาแม่อะดี คนไหนรู้ไม่มี